ข้าวมันไก่โรงแรมมณเฑียรปี 2024 จะอร่อยชุ่มเหมือนเดิมไหม วันนี้ไปกินกันจ้า ศาลโดเรมอน และเราก็มาถึงล็อบบี้โรงแรม แล้ว Let's go จองไว้2ที่ค่ะ แต่มา3ใช่จ้ะ เข้าได้เลยจ้า ห้องอาหารนะก็สวยเหมือนเดิม สวยฉ่ำ ไปค่ะ แล้วไปสั่งอาหาร กันค่ะ เป็ดปักกิ่ง
อุ้ยสี
ซาลาเปา เรามาดูเมนูกันนะคะ ข้าวมันไก่ถ้าเป็น3คนต้องเซ็ตแค่ไหน
มีเป็นไซส์เดียวเลยค่ะ
ไซส์เดียว
ใช่ค่ะ
ไซส์เดียวเหมาะกับกี่ท่าน
1 ถึง 2 คนค่ะแชร์กัน
ถ้าไงก็ต้องเป็น2
ลูกค้าสั่งอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเซตหนึ่งก็ถือว่าใหญ่อยู่
หรอ
เอามาดูก่อนก็ได้ค่ะถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่มได้
เอามาก่อนเซตหนึ่งใช่ไหมเออได้เอามาก่อนเซตหนึ่งค่ะ
อืม
เพื่อนๆจะทานอะไรกัน ซุปเสฉวนว่ะ
เออเป็นยังไงซุปเสฉวน
Hot and sour เสฉวนสไตล์ซุป
ออกจะเปรี้ยวๆนิดนึง
เป็นซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
หรอลองไหมล่ะ
เออก็ลอง
เออซุปเสฉวนค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อืม เอาสองอย่างเหรอ
ขอบคุณค่ะ และตอนนี้ข้าวมันไก่ที่เราสั่งก็มาแล้วจ้า
ค่ะ
ทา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 นทานทานทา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 นทานทานทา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 นทาน เริ่ม อิ่มฉ่ำกับข้าวมันไก่โรงแรมมณเฑียร เซตละ 340 บาทมากินกันได้ข้าวอร่อยมากไก่นุ่มฉ่ำมากหวานรสชาติดีน้ำจิ้มอร่อยน้ำซุป อร่อยเหมือนเดิม มากินกันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย